ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1469 ถึง 1470 วรยุทธพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุด JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง หากจะพูดให้ง่ายขึ้นตัวอักษรนี้ทำหน้าที่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงเส้นทางที่ผู้ฝึกฝนเพลงดาบควรจะใช้เพื่อทำความเข้าใจแก่นเพลงดาบไม่มีอะไรที่จะบอกได้ว่ามันเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดหรือดีที่สุดที่สมควรจะใช้และผู้ก่อตั้งก็รู้ขีดจำกัดของความเข้าใจของตัวเขาเช่นกัน ข้อเท็จจริงที่ว่าตัวอักษรคำว่าดาบเกิดรอยร้าวในทันทีนั้นก็บ่งบอกถึงจุดนี้แล้ว หากอำนาจในโลกนี้เป็นทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์ทุกคนแสวงหาแก่นเพลงดาบก็คงจะถือเป็นเส้นทางหนึ่งที่นำไปสู่ทรัพย์สมบัตินั้นมีเส้นทางมากมายที่ผู้คนจะตามหาทรัพย์สมบัติได้ตราบใดที่รู้เส้นทางที่ถูกต้องลงท้ายก็จะไปถึงเป้าหมายได้ในที่สุด แต่ทุกเส้นทางก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเองและปริมาณทรัพย์สมบัติที่จะค้นพบนั้นก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่แต่ละคนเลือกบางเส้นทางอาจแคบกว่าเส้นทางอื่นๆปริมาณทรัพย์สมบัติที่พวกเขาจะได้ก็ย่อมมีน้อยกว่าแต่หากเป็นเส้นทางที่สะดวกและกว้างขวางกว่าก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องไขว่คว้ามาให้ได้ เคร่ง ขณะที่ทั้งสามกำลังพูดกันตัวอักษรคำว่าดาบก็ถึงขีดจำกัดของมัน มันแตกเป็นเสียง วิง ในตอนที่ตัวอักษรแตกเป็นเสียงนั้นกระแสเจตจำนงเพลงดาบกระแสใหม่ก็พุ่งขึ้นสู่หมู่เมฆแรงกดดันมหาศาลทำให้พวกเขายืนนิ่งอยู่กับที่จากนั้นเจตจำนงที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้องก็เริ่มครอบคลุมผนังบริเวณที่ตัวอักษรคำว่าดาบซึ่งแตกสลายไปเมื่อครู่เคยติดตั้งอยู่ ฟึบ ภายในชั่วพริบตาตัวหนังสือขนาดใหญ่ที่ใหม่เอี่ยมก็ปรากฏบนผนัง เมื่อมองจากที่ไกลๆไม่ว่าจะเป็นรูปร่างขนาดหรือรูปแบบก็เหมือนกับตัวอักษรตัวเก่าแปะไม่มีความแตกต่างที่มองเห็นได้แม้แต่น้อย มันเกิดอะไรขึ้นจางชิงหันไปถามจางชูผงะไปเล็กน้อยกับสถานการณ์ที่เห็น ตัวอักษรคำว่าดาบที่มาแทนนั้นดูเหมือนจะไม่แตกต่างอะไรกันเลยกับตัวอักษรเก่าตัวอักษรนี้เหนือชั้นกว่าที่ผู้ก่อตั้งของเขาได้ทิ้งไว้จริงๆหรือ อย่าใช้ตาเปล่าให้ใช้เจตจำนงเพลงดาบของคุณพิจารณามันเห็นจางชิงมีสีหน้าไม่เข้าใจจางฉูส่ายหัวและอธิบาย ใช้เจตจำนงเพลงดาบพิจารณา จางชิงกับจางเฮิงมองหน้ากันอย่างสับสนทั้งคู่ยังคงไม่เข้าใจสิ่งที่จางฉูพูด ในอีกแง่หนึ่งก็คือมองลึกลงไปในเจตจำนงเพลงดาบของคุณเพื่อรับรู้ถึงตัวอักษรที่อยู่บนผนังจางฉูอธิบายอย่างอดทน เข้าใจแล้วผมจะลองดูด้วยสีหน้าที่ยังงงงันอยู่เล็กน้อยจางชิงแปรเปลี่ยนร่างของเขาให้เป็นเจตจำนงเพลงดาบและค่อยๆปล่อยมันออกมาสู่ภายนอก ไม่ช้าเจตจำนงเพลงดาบของเขาก็สัมผัสกับตัวอักษรที่อยู่บนผนังในตอนนั้นเองเขาก็ตัวแข็งทื่อ ดูเหมือนตัวอักษรนั้นจะฝังเข้าไปในหัวของเขาทันทีที่เขาทำความเข้าใจมันแม้จะดูไม่แตกต่างอะไรเลยกับตัวอักษรตัวเก่าแต่ความยิ่งใหญ่ของมันนั้นต่างกันมาก อันที่จริงตัวอักษรใหม่ๆนี้ดูเรียบง่ายและบริสุทธิ์กว่าตัวเก่าลดความซับซ้อนของเจตจำนงที่อยู่เบื้องหลังตัวอักษรไปได้มากดูจะกลมกลืนกับโลกใบนี้มากขึ้น ตัวอักษรใหม่มีแนวคิดของความรวดเร็วในแบบเดียวกันแต่คำว่าดาบที่อยู่ตรงหน้าเขานำเขาพุ่งตรงเข้าสู่ใจกลางของแก่นเพลงดาบที่เน้นความรวดเร็ว ราวกับตัวเขาได้แปรเปลี่ยนเป็นแนวคิดและแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรแห่งกระแสดาบฉี น้ำตาไหลอาบหน้าของจางชิงโดยไม่รู้ตัวขณะที่ร่างของเขาสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้นผมทำอะไรผิดพลาดไว้เยอะในการทำความเข้าใจแก่นเพลงดาบที่เน้นความรวดเร็ว เขาได้เข้าถึงสาระสำคัญของแก่นเพลงดาบที่เน้นความรวดเร็วด้วยการรับรู้ของเขาเองแล้วต่อให้ต้องตายไปตอนนี้ก็ไม่รู้สึกเสียดายชีวิต นี่คือความรู้สึกที่เขารู้สึกได้ในตอนนั้น เมื่อได้ศึกษาตัวอักษรที่อยู่ตรงหน้าก็พลันรู้สึกตัวว่าความขยันหมั่นเพียรที่เคยใช้ไปกับการฝึกฝนศิลปะเพลงดาบตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นน่าหัวเราะเยาะแค่ไหน ถ้าความเข้าใจในแก่นเพลงดาบที่เน้นความรวดเร็วของผู้ก่อตั้งเปรียบเสมือนหลุมเล็กๆที่ใหญ่พอจะให้คนคนหนึ่งกระโดดลงไปแก่นเพลงดาบที่อยู่ตรงหน้าเขาก็เปรียบได้กับเส้นทางอันใหญ่โตมโหฬารที่กว้างขวางพอจะให้ฝูงม้าหลายตัววิ่งผ่านไปได้พร้อมกัน ถ้าเขาใช้ความรู้สึกนี้ในการฝึกฝนศิลปะเพลงดาบเขาจะต้องพัฒนาศิลปะเพลงดาบของตัวเองได้เร็วขึ้นอย่างน้อยเป็น2 เท่า สำหรับชายหนุ่มอายุ 20 ปีที่ทำความเข้าใจแก่นเพลงดาบที่เน้นความรวดเร็วในระดับที่สูงขึ้นกว่าพวกเขาได้สูงกว่าแม้แต่ผู้ก่อตั้งได้ภายในเวลาไม่ถึง10 นาที มันช่างเหลือเชื่อ จางชิงอดไม่ได้ที่จะหันไปมองชายหนุ่มเห็นอีกฝ่ายเงยหน้าขึ้นเขาบอกไม่ได้ว่าชายหนุ่มคิดอะไรแต่บรรยากาศของความเคร่งครึมราวกับผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครจะเทียบได้ล่องลอยออกมาจากร่างของเขา ง่ายเกินไปจางเซเวียนส่ายหัวและถอนหายใจ โดยปกติแม้มีภูมิปัญญาของเหล่าบรรพบุรุษเป็นหลักฐานก็ยังต้องใช้เวลาระยะหนึ่งกว่าเขาจะฝ่าด่านวรยุทธ์ได้แต่ครั้งนี้ทุกอย่างดำเนินไปโดยราบรื่นจนกระทั่งเขาฝ่าด่านวรยุทธ์ได้ในเวลาเพียง 2-3 นาทีเรียกว่าแทบจะไม่รู้ตัวเรื่องนี้ขัดกับความถ่อมเนื้อถ่อมตัวและบุคลิกที่เก็บตัวของเขามาก เขาวางแผนว่าจะยื้อมันไว้สัก1 ชั่วโมงเพื่อที่คนอื่นๆจะได้ไม่ประหลาดใจเพราะเขาไม่ชอบตกเป็นเป้าสายตาของใครแต่ใครจะไปคิดว่ามันจะง่ายดายถึงขนาดที่เพียงแค่อ่านหนังสือที่ประมวลไว้ก็สามารถฝ่าด่านวรยุทธ์ได้แล้ว วันนี้อะไรๆดูจะไม่เป็นไปตามที่เขาคิดเลย มันยากนักหรือที่โลกจะปล่อยให้เขาฝ่าด่านวรยุทธ์ได้ช้ากว่าเดิมสักหน่อยเพื่อจะได้คงความถ่อมเนื้อถ่อมตัวต่อไป มันยากนักหรือไงที่จะเป็นคนธรรมดาสามัญ ยิ่งไปกว่านั้นมันเรื่องอะไรตัวอักษรคำว่าดาบถึงต้องแตกเป็นเสี่ยงๆขณะที่เขาฝึกฝนศิลปะเพลงดาบของเขาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตระกูลจางเรียกร้องค่าเสียหาย ช่างมันเถอะในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัวอีกจางเซเวียนคิดพร้อมกับส่ายหน้าฝ่าด่านวรยุทธ์เลย เขาปลดปล่อยพลังมหาศาลซึ่งเกิดจากการหลอมรวมแก่นเพลงดาบประเภทที่เน้นความรวดเร็วและแก่นเพลงดาบประเภทอื่นเข้าด้วยกันออกมาอย่างไม่ลังเล ฟิววววว เมื่อรังสีของเขาพุ่งขึ้นสู่กลางอากาศพายุอันดุเดือดก็พัดไปโดยรอบเมฆดำเริ่มรวมตัวกันในตอนนั้นระดับวรยุทธ์ของจางเซเวียนซึ่งคงที่มาระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มขยับเหมือนกับต้นหญ้าที่ชูคอสูงขึ้นในฤดูใบไม้ผลิหรือผีเสื้อที่ออกจากรังไหม นี่มันการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตาไม่ใช่หรือเขากำลังจะฝ่าด่านวรยุทธ์ใช่ไหม จางชูกับพรรคพวกแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น ไม่เพียงแต่หมอนั่นจะเชี่ยวชาญศิลปะเพลงดาบของตระกูลจางยังสามารถกำจัดด่านคอขวดของวรยุทธ์ขั้นสุดยอดการควบคุมได้ด้วย นี่มันหายนะแล้วเราอยู่ใจกลางตระกูลจางนะจะปล่อยให้การทดสอบสายฟ้าเกิดขึ้นที่นี่ไม่ได้ เมื่อหายตะลึงจางฉูก็พลันนึกได้ถึงผลที่จะเกิดจากการทดสอบสายฟ้าของจางเซเวียนเขาตะโกนออกมาด้วยความพรั่นพรึง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการทดสอบสายฟ้าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสะพรึงที่สุดในทวีปแห่งประมาจารย์แม้ระดับความเสียหายที่พวกมันสร้างขึ้นจะขึ้นอยู่กับระดับวรยุทธ์แต่เรื่องที่น่าปวดหัวที่สุดก็คือคนนอกไม่อาจเข้าไปควบคุมความเสียหายนั้นได้ความพยายามต่างๆที่จะเข้าไปขัดขวางการทดสอบสายฟ้ามีแต่จะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเพียงเท่านี้ก็แย่พออยู่แล้วที่หมอนั่นทำให้เกิดการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นก้าวสู่จักรวาลในบริเวณพื้นที่นอกเมืองแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ใจกลางเมืองมีหนังสือศาสตร์ลับและมรดกตกทอดเก็บไว้มากมาย ตึกรามบ้านช่องนั้นสร้างขึ้นใหม่ได้แต่หนังสือศาสตร์ลับและมรดกตกทอดจะหายไปตลอดกาลทันทีที่มันถูกทำลาย ถ้าจางเซเวียนไม่อาจรับมือกับการทดสอบสายฟ้าได้ก็จะสร้างความกดดันอย่างหนักให้กับทั้งตระกูลจาง ฟึบ เมฆดำที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาเริ่มจะรวมตัวกันหนาแน่นในอัตราที่น่าสะพรึงความกดดันมหาศาลเริ่มโถมทับร่างของพวกเขา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพละกำลังมหาศาลระดับนั้นจางฉูได้แต่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เขาเคยเห็นการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตามาแล้วนับไม่ถ้วนแถมยังได้ผ่านมากับตัวเองด้วยแต่หมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุตรงหน้าเขานั้นอยู่ในระดับที่เหนือชั้นกว่าที่เขาเคยเห็นมาก่อนพลังสายฟ้าที่อยู่ในนั้นประกอบด้วยพละกำลังที่แม้แต่การทดสอบสายฟ้าขั้นการแบ่งแยกมิติก็ไม่อาจเทียบชั้นได้อันที่จริงในแง่ของความเข้มข้นของพลังสายฟ้ามันเทียบได้กับการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นก้าวสู่จักรวาลเลยทีเดียว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพื้นที่บริเวณนี้จะต้องพังทลายไม่มีเหลือหากสายฟ้าฟาดลงมาและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการทดสอบสายฟ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมันเป็นแค่การทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตาจริงๆหรือ แล้วทรงพลังขนาดนี้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสที่หนึ่งกับจางวาบูเฉินมองภาพนั้นอยู่จากมุมหนึ่งทั้งคู่ถึงกับอึ้งไปในสิ่งที่ได้เห็น พละกำลังของหมู่เมฆที่รวมตัวกันเป็นพายุนั่นยิ่งใหญ่เสียจนเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือไหวในเวลาเดียวกันค่ายกลที่ปกป้องตัวเมืองไว้ก็เริ่มเกิดรอยร้าวแสดงถึงอาการที่เริ่มจะรับความกดดันไม่ไหวพร้อมจะเสื่อมสลายไปได้ทุกขณะ พวกเขารีบหันไปมองชายหนุ่มแต่ไม่เห็นความหวาดหวั่นในดวงตาของเขาแม้แต่น้อยสิ่งที่เห็นคือความตื่นเต้นถึงขีดสุด เขาคงจะรับมือกับมันได้แหละใช่ไหมจางวาบูเฉินถามอย่างกังวลใจ การทดสอบสายฟ้าของอสูรมังกรบาดาลอ่อนได้กว่านี้อยู่สักหน่อยซึ่งเขาก็แก้ไขมันได้โดยง่ายดายผมจึงไม่คิดว่าครั้งนี้จะเป็นปัญหามากนักผู้อาวุโสที่หนึ่งตอบอย่างไม่มั่นใจ แม้การทดสอบสายฟ้าของอสูรมังกรบาดาลจะนำมาซึ่งการฝ่าด่านวรยุทธ์ของมัน แต่ก็ยังอ่อนได้กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสายฟ้าที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาตอนนี้แต่ในเมื่อชายหนุ่มสามารถจัดการกับการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นก้าวสู่จักรวาลได้เรื่องนี้ก็คงจะไม่ใช่ปัญหา ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มั่นใจขนาดนี้ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีจางวาบูเฉินพยักหน้าอย่างลังเล เขาได้ยินว่าชายหนุ่มแก้ไขปัญหาเรื่องการทดสอบสายฟ้ามาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังอดกังวลไม่ได้แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นทำได้แค่จ้องมองอย่างจนปัญญาและภาวนาให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด ส่วนจางเซเวียนก็จ้องมองหมู่เมฆหนาที่อยู่เหนือศีรษะของเขาขณะคำรามในใจดูเหมือนเจ้านั่นจะรู้ว่าเป็นการทดสอบสายฟ้าของเราจึงเรียกทุกอย่างมาร่วมวง การซึมซับพลังงานสายฟ้าของเขาดูจะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจและก็พร้อมจะมาเอาคืนในวันนี้เมื่อเห็นว่าในที่สุดเขาก็ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้มันก็เชิญชวนทุกสิ่งที่พอจะหาได้ที่มีพละกำลังให้มารวมตัวกันครั้งนี้จะกลายเป็นการทดสอบสายฟ้าที่มีพละกำลังมากกว่าการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นก้าวสู่จักรวาลเสียอีก แต่เรื่องนี้ก็เข้าทางจางเซเวียนยิ่งมีพลังงานสายฟ้าให้เขาซึมซับมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นด้วยปริมาณพลังงานสายฟ้าที่อยู่ในหมู่เมฆเขาคงจะสามารถฝ่าด่านวรยุทธ์ตรงไปสู่พื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดได้เลยทีเดียว ยังคงมีข้อบกพร่องอยู่ในเคล็ดวิชาเทียบฟ้าขั้นพื้นที่ลวงตาที่เขาประมวลได้ก่อนหน้านี้แต่ความเข้าใจในแก่นเพลงดาบที่เน้นความรวดเร็วได้เข้าแก้ไขข้อบกพร่องนั้นทำให้เขาฝึกฝนวรยุทธ์ได้โดยปราศจากความกังวล มาเลยจางเซเวียนคำรามอย่างตื่นเต้นขณะที่โผล่ขึ้นสู่กลางอากาศเพื่อเข้าสู่หมู่เมฆ ด้วยการโบกมือของเขาตัวโคลนน้ำเต้าและเถาวัลย์ก็ปรากฏอยู่รอบตัวพร้อมกันนั้นเขาก็แยกจิตวิญญาณต้นกำเนิดออกจากการเนื้อจากนั้นทุกอย่างก็ช่วยกันซึมซับพลังงานจากสายฟ้าที่อยู่รอบตัวเขา ระดับวรยุทธ์ของจางเซเวียนเพิ่มขึ้นอย่างดุเดือดจากพื้นที่ลวงตา ขั้นต้น พื้นที่ลวงตาขั้นกลาง พื้นที่ลวงตาขั้นสูง พื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุด ภายในไม่ถึง2 นาทีเขาก็สำเร็จวรยุทธ์พื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดอีกเพียงขั้นเดียวก็จะถึงวรยุทธ์ขั้นกึ่งการแบ่งแยกมิติแล้ว ในเวลาเดียวกันจิตวิญญาณต้นกำเนิดของเขาก็เติบโตขึ้นอีกมากแม้จะไม่ได้ฝึกฝนศาสตร์แห่งจิตวิญญาณเทียบฟ้าขั้นพื้นที่ลวงตาแต่พลังงานที่จิตวิญญาณต้นกำเนิดของเขาได้ซึมซับเข้าไปก็ทำให้มันมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุด ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้การบ่มเพาะของพลังงานสายฟ้ากายเนื้อของเขาก็มีแสงสว่างเรืองออกมาราวกับทำจากโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในแง่ของความแข็งแกร่งเขาเทียบได้กับของล้ำค่าระดับเซียนขั้นสูงสุดเลยทีเดียว แต่เราเพิ่งซึมซับพลังงานจากการทดสอบสายฟ้าไปเพียง1 ใน 5เท่านั้น วรยุทธ์ของจางเซเวียนเพิ่มสูงขึ้นอย่างพรวดพราดแต่พลังงานสายฟ้าที่อยู่รอบตัวเขาก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนแรงลงเขาจึงได้แต่ขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ ที่ผ่านมาการทดสอบสายฟ้าจะหนีไปด้วยความหวาดกลัวทันทีที่รู้ตัวว่าถูกซึมซับพลังงานอย่างดุเดือดไม่กล้าที่จะตอบโต้กลับแต่ตอนนี้ระดับวรยุทธ์ของเขาก็เพิ่มขึ้นถึง1ขั้นเต็มๆแล้วแต่ยังเหลือพลังงานสายฟ้าอีกถึง4 ใน 5ดูเหมือนพลังงานของการทดสอบสายฟ้ามาโยมันจะเล่นงานเขาให้ถึงที่สุดในวันนี้ แน่นอนว่าทั้งตัวโคลนน้ำเต้าและเถาวัลย์ต่างก็ซึมซับพลังงานสายฟ้าอย่างดุเดือดแต่ความพยายามของพวกมันก็ดูเหมือนจะไม่ส่งผลอะไรกับการทดสอบสายฟ้ามากนัก ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องหาวิธีฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นการแบ่งแยกมิติให้ได้ จางเซเวียนกับประมาณคร่าวๆการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดนั้นเขาจะต้องใช้หินวิเศษขั้นสูงสุดอย่างน้อย100ก้อนแต่เพราะการทดสอบสายฟ้าที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นมีพลังงานมากเกินกว่าที่เขาเคยเห็นมาก่อน ด้วยระดับของการกลืนกินพลังงานที่เป็นอยู่ตอนนี้พวกเขาไม่อาจทำให้การทดสอบสายฟ้าหวาดกลัวจนหนีไปได้ แถมอะไรๆยังเลวร้ายลงอีกเพราะร่างกายและจิตวิญญาณต้นกำเนิดของเขาซึมซับพลังงานไปจนถึงขีดจำกัดแล้วต่อให้เขาฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สำเร็จก็ไม่อาจจะซึมซับพลังงานจากสายฟ้าได้อีก ปัญหาในตอนนี้ก็คือเขาไม่ได้อ่านหนังสือเทคนิควรยุทธ์ขั้นการแบ่งแยกมิติจึงไม่รู้ว่าควรจะฝึกฝนเพื่อผลักดันให้เกิดการฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อย่างไร จางเซเวียนตกอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ที่ผ่านมาปัญหาของเขาคือการขาดแคลนหินวิเศษเพื่อเป็นทรัพยากรในการฝึกฝนวรยุทธ์แต่ตอนนี้ปัญหาคือเขามีพลังจิตวิญญาณมากเกินกว่าที่จะซึมซับได้หมดซึ่งทุกอย่างก็เลวร้ายกว่าเดิมเพราะในการทดสอบสายฟ้าครั้งนี้เขาไม่อาจยับยั้งหรือถอนตัวจากมันได้ ภายใต้หมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุผู้อาวุโสที่หนึ่งกับคนอื่นๆถอนหายใจเฮือกใหญ่หลังจากที่เห็นจางเซเวียนดำดิ่งเข้าสู่ใจกลางของการทดสอบสายฟ้าเหมือนกับที่เขาทำระหว่างการทดสอบสายฟ้าขั้นก้าวสู่จักรวาลของอสูรมังกรบาดาล ในเมื่อครั้งก่อนเขาทำให้การทดสอบสายฟ้าหนีไปได้คราวนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความถนัดในศิลปะเพลงดาบของหมอนั่นถือว่าไร้เทียมทานและดูเหมือนความเชี่ยวชาญในอาชีพรองรับอื่นๆก็ไม่เลวนักไม่น่าแปลกใจที่จะสะดุดตาประมาจารย์หยางและกลายเป็นศิษย์สายตรงของเขาแต่นิสัยเลวร้ายที่ชอบเรียกการทดสอบสายฟ้ามาไม่ว่าจะไปที่ไหนนี่น่าเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงผู้อาวุโสที่หนึ่งถอนหายใจพร้อมกับส่ายหน้า นักรบคนอื่นๆจะค่อยๆใช้เวลาเตรียมตัวเพื่อการทดสอบสายฟ้าของตัวเองก่อนที่จะเรียกมันมาพวกเขาจะขอยืมของล้ำค่าและซื้อยาเม็ดก่อนจะหาสถานที่เหมาะๆที่จะสามารถเผชิญหน้ากับการทดสอบสายฟ้าได้อย่างเงียบๆแต่ถึงอย่างนั้นแต่ละคนก็ยังคงรับมือด้วยความหวาดระแวงเกรงว่าจะมีบางอย่างผิดพลาดส่วนหมอนี่ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่ต้องการไม่ใส่ใจทั้งเวลาสถานที่และโอกาสเลย ออกจะน่าสงสัยอยู่ว่าคนที่มีบุคลิกแบบนี้มีชีวิตอยู่มาได้นานหลายปีได้อย่างไรโดยไม่ถูกซ้อมตายเสียก่อน ขณะที่ความคิดของผู้อาวุโสที่หนึ่งกำลังล่องลอยไปรอยแยกก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางหมู่เมฆจากนั้นศีรษะหนึ่งก็โผล่ออกมา ศีรษะนั้นยิ้มให้และถามว่าผู้อาวุโสที่หนึ่งไม่ทราบว่าหอสมุดของตระกูลจางอยู่ที่ไหน หอสมุดผู้อาวุโสที่หนึ่งถึงกับผงะกับคำถามปุบปับนั้นเขาตอบพร้อมกับขมวดคิ้วคุณจะอยากรู้ไปทำไมหอสมุดตระกูลจางเป็นสถานที่ที่มีแต่สมาชิกตระกูลจางเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ทำไมจู่ๆหมอนั่นถึงถามคำถามแบบนี้ระหว่างที่กำลังรับมือกับการทดสอบสายฟ้า ตอนที่ 1470 เจตนาสังหารแผ่ซ่าน การทดสอบสายฟ้าครั้งนี้มีขนาดใหญ่เกินไปผมไม่คิดว่าด้วยพละกำลังของผมในตอนนี้ผมจะรับมือกับมันไหว จึงหวังว่าจะขอยืมหนังสือเทคนิควรยุทธขั้นการแบ่งแยกกับมิติจากตระกูลจางเพื่อผลักดันให้เกิดการฝ่าด่านวรยุทธไม่อย่างนั้นเกรงว่าตระกูลจางของคุณจะถูกทำลายจนสิ้นซากแน่หากการทดสอบสายฟ้าฟาดลงมาจางเซเวียนกระหัวอย่างลำบากใจ นี่คุณขู่ผมหรือผู้อาวุโสที่หนึ่งถามด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เปล่าเลยจางเซเวียนส่ายหน้าแต่การทดสอบสายฟ้าครั้งนี้มันใหญ่จริงๆผมเกรงว่าผมจะเอาไม่อยู่ ตอนนี้หมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุดูเหมือนจะสะสมพลังงานเรียบร้อยแล้วและส่งสายฟ้าสายหนึ่งฟาดลงบนศีรษะที่โผล่ออกมาจากหมู่เมฆของจางเซเวียน จางเซเวียนรีบหดหัวกลับเข้าไปด้วยความตกใจ เปรี้ยงงง สายฟ้าฟาดลงมาสู่พื้นดินอย่างไม่ขาดสายทำลายทั้งค่ายกลและตัวหนังสือคำว่า ดาบ การทดสอบสายฟ้าจะโจมตีเฉพาะนักรบที่อยู่ระหว่างการทดสอบเท่านั้น ในเมื่อจางเซเวียนซ่อนตัวอยู่ด้านในมันจึงแทบทำอะไรไม่ได้ด้วยเหตุนี้เมื่อเขาโผล่หน้าออกมาจากหมู่เมฆมันจึงพยายามพุ่งเข้าโจมตีเขาอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้อาวุโสที่หนึ่งกำหมัดแน่นด้วยความวุ่นวายใจ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะพุ่งขึ้นไปสังหารหมอนั่นให้ตายไปให้รู้แล้วรู้รอดแต่เขารู้ดีว่าหากพุ่งเข้าใส่การทดสอบสายฟ้าก็มีแต่จะทำให้มันรุนแรงขึ้นและบางทีตัวเขาอาจจะกลายเป็นเป้าหมายของการทดสอบสายฟ้าเสียเองทำให้ตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่กว่าเดิม ดังนั้นเขาจึงกัดฟันและคำรามด้วยน้ำเสียงเย็นชาผมจะถือเป็นข้อยกเว้นสำหรับคุณถ้าคุณอยากอ่านหนังสือศาสตร์ลับของตระกูลจางของเราจริงๆแต่เงื่อนไขของผมก็คือคุณจะต้องมาเป็นสมาชิกของตระกูลจางของเราคุณจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่ เสียงของเขาดังก้องขึ้นไปถึงหมู่เมฆ คุณอยากให้ผมเป็นสมาชิกตระกูลจางหรือจางเซเวียนผลนุบออกมาจากหมู่เมฆอีกครั้งลืมเรื่องที่ผมเพิ่งพูดไปซะเถอะผมจะหาวิธีรับมือกับการทดสอบสายฟ้าด้วยตัวเอง ตระกูลจางทำตัวหน้าไม่อายเสียขนาดนี้ไม่มีทางที่เขาจะลดตัวลงไปรวมกลุ่มกับพวกนั้นแน่ เปรี้ยง สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้งจางเซเวียนรีบกลับเข้าไปในหมู่เมฆพ้นไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด คลื่นนน ตึกรามบ้านช่องอีกกลุ่มหนึ่งพังทลายไป คะคุณถ้าคุณมีกึ๋นหลักก็โผล่ออกมาเผชิญหน้ากับการทดสอบสายฟ้าของตัวเองซะเลิกหดหัวอยู่ในหมู่เมฆเสียทีผู้อาวุโสที่หนึ่งคำรามอย่างคลุ้มคลั่ง เผชิญหน้ากับการทดสอบสายฟ้าของผมได้สิจางเซเวียนตอบอย่างสุขุมขณะพุ่งออกจากหมู่เมฆและหาตำแหน่งยืนภายใต้พายุนั้น เขาไม่อาจซึมซับพลังงานจากสายฟ้าได้อีกแล้วซ่อนตัวอยู่ในหมู่เมฆต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็สมควรที่เขาจะทดลองเผชิญหน้ากับมันเหมือนนักรบทั่วไปจะดีกว่าบางทีเขาอาจจะผ่านมันไปได้ คลื่นนนอ คลื่นนน ทันทีที่จางเซเวียนออกมาการทดสอบสายฟ้าก็ดูจะหาเป้าหมายเพื่อระบายความเกรี้ยวกราดของมันได้สายฟ้าจำนวนมากมายพุ่งเข้าใส่อย่างดุเดือด สายฟ้าจำนวนหลายสิบสายเมื่อรวมตัวกันก็มีพละกำลังทำลายล้างมหาศาลเกิดรอยแยกสีดำสนิทเป็นทางยาวไปทั่ว นี่มันมากไปแล้วนึกไม่ถึงว่าการทดสอบสายฟ้าจะรวมตัวกันเล่นงานเขาขนาดนั้นจางเซเวียนแทบกระโจนด้วยความพรั่นพรึง เขารีบยกมือขึ้นเพื่อปัดป้องสายฟ้าออกไป บึ้ม สองพละกำลังปะทะกันจางเซเวียนพบว่าตัวเขารับไม่ไหวและถูกสอยกระเด็นลงไปจมกองโคลนเพราะพละกำลังอันน่าทึ่งของสายฟ้าแต่นั่นก็ยังไม่จบ สายฟ้าอีกจำนวนมากยังคงฟาดลงมาเรื่อยๆทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนค่ายกลและตึกรามบ้านช่องพังทลายต่อเนื่องกันไป ในแง่ของความเสียหายมันเลวร้ายกว่าตอนที่จางเซเวียนโผล่ศีรษะออกมาจากหมู่เมฆเสียอีก บ้าที่สุดผู้อาวุโสที่หนึ่งสาปแช่งอย่างเกรี้ยวกราดเขากัดฟันกระดะจนดูเหมือนฟันจะหลุดออกมาได้ทุกขณะ ถ้ายังปล่อยให้การทดสอบสายฟ้าดำเนินต่อเนื่องไปแบบนี้ภายในไม่ถึง5 นาทีทั้งเมืองจะต้องวอดวายแน่ ไม่นึกเลยว่าตระกูลนักปราชญ์หมายเลขหนึ่งของทวีปแห่งปรมาจารย์จะต้องถูกทำลายโดยเจ้าหนุ่มที่มีวรยุทธ์เพียงแค่พื้นที่ลวงตาแถมยังไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ด้วยความเคืองแค้นพลุ่งพล่านอยู่ในหัวของผู้อาวุโสที่หนึ่งขณะที่จ้องมองชายหนุ่มด้วยสายตาเป็นปฏิปักษ์ ผู้อาวุโสที่หนึ่งเราจะทำอย่างไรดีตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการทดสอบสายฟ้าเราจะเข้าไปขัดขวางก็ไม่ได้ แต่ถ้าข่าวแพร่งพรายออกไปว่าตระกูลจางของเราถูกทำลายโดยการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตาจางวาอูเฉินอุทานอย่างตื่นตระหนก ถ้าหากเป็นการทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นก้าวสู่จักรวาลหรือสิ่งอื่นที่แข็งแกร่งกว่านั้นมาทำลายตระกูลจาง ก็ยังพอรับได้แต่นี่เป็นแค่การทดสอบสายฟ้าของวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตาถ้าเป็นที่รู้กันแพร่หลายว่าตระกูลจางถูกทำลายด้วยอะไรที่มีอานุภาพเพียงแค่นี้ทั้งตระกูลคงจะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจและความมั่นใจจากบรรดากลุ่มอำนาจต่างๆที่เป็นบริวารแน่ ตอนนี้เรามีแค่สองทางเลือกเท่านั้นผู้อาวุโสที่หนึ่งคำรามขณะจ้องจางเซเวียนด้วยสายตาเย็นชา ทางเลือกที่หนึ่งอนุญาตให้เขาเข้าสู่หอสมุดและปล่อยให้เขารับมือกับการทดสอบสายฟ้า แต่หอสมุดของเรามีหนังสือศาสตร์ลับอันล้ำค่าอยู่มากมายที่ตระกูลจางสะสมมาตลอดระยะเวลาหลายปีถ้าเขาเข้าสู่พื้นที่นั้นการทดสอบสายฟ้าจะต้องตามไปแน่และเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะถูกทำลายนั่นเท่ากับทำลายหลักฐานที่เป็นโครงสร้างของตระกูลจางทีเดียวนะไม่ได้หรอกจางวาอูเฉินขัดคำพูดของผู้อาวุโสที่หนึ่งอย่างร้อนรน พวกเขาสามารถให้ข้อยกเว้นกับชายหนุ่มได้เพราะสถานการณ์คับขันแต่ปัญหาก็คือการทดสอบสายฟ้าจะตามเขาไปติดๆไม่ว่าจะไปไหนหากอนุญาตให้เขาเข้าสู่หอสมุดแน่นอนว่าหอสมุดจะต้องพังทลายไม่เหลือชิ้นดีถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาจะมองหน้าเหล่าบรรพบุรุษและสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลจางได้อย่างไร หากต้องสูญเสียหนังสือเทคนิควรยุทธ์ทั้งหมดไปตระกูลจางก็เหมือนกับคนพิการดีๆนี่เอง ถ้าอย่างนั้นก็เหลือแค่ทางเลือกที่สองผู้อาวุโสที่หนึ่งพึมพำพร้อมกับรีตาฆ่าจางเซเวียนซันนี่เป็นการทดสอบสายฟ้าของเขาเพราะฉะนั้นมันจะเสื่อมสลายไปทันทีที่เขาตาย ฆ่าจางเซเวียนจางวาวูเฉินประหลาดใจเล็กน้อยในตอนแรกแต่ไม่ช้าก็ครุ่นคิดหนัก การเห็นชีวิตของปรมาจารย์เป็นผักปลานั้นถือเป็นข้อห้ามของสภาปรมาจารย์แต่ก็พูดได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา ในเมื่อการทดสอบสายฟ้าเกิดขึ้นเพราะชายหนุ่มขอแค่เขาเสียชีวิตไปการทดสอบสายฟ้าก็จะสูญสลายไปด้วย แต่จางเซเวียนเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์อย่างนะถ้าเราฆ่าเขาผมเกรงว่าจะสร้างความขุ่นเคืองให้กับปรมาจารย์อย่างจางวาอูเฉินพูดอย่างกังวล พวกเขารู้ซึ้งถึงพละกำลังของปรมาจารย์อย่างดีการสังหารศิษย์สายตรงของเขาอาจทำให้เขาหมดความอดทนและสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นย่อมเป็นความเสียหายอย่างหนักสำหรับตระกูลจางต่อให้เหล่าผู้อาวุโสของตระกูลก็ไม่อาจรับผิดชอบต่อสิ่งนั้นได้ แล้วเราจะปล่อยให้เขาเพ่นพ่านและทำตัวหงี่เง่าไปทั่วเพียงเพราะเกรงกลัวปรมาจารย์หยางหรือคุณมีความคิดที่ดีกว่านั้นหรือเปล่าล่ะผู้อาวุโสที่หนึ่งสะบัดแขนเสื้ออย่างหงุดหงิด คือจางวารูเฉินเงียบไป พูดตามตรงเขาเองก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ ก่อนหน้านี้เขาพูดไม่ใช่หรือว่าอยากได้หนังสือเทคนิควรยุทธขั้นการแบ่งแยกมิติในเมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมเราไม่หาหนังสือเทคนิควรยุทธให้เขาแล้วค่อยหาทางจัดการหลังจากที่การทดสอบสายฟ้าผ่านไปแล้วล่ะถ้าเขาเรียกร้องแบบนั้นเขาก็น่าจะมีความคิดอยู่ในใจแล้วจางวาบูเฉินพูดขึ้นอย่างลังเลหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง